สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม เป็นไงครับ มุมนี้แปลกเนาะไม่ค่อยมาทำคลิปตรงนี้หรอก แต่คือตอนนี้นะผักที่โตที่สุดของผมมันอยู่ตรงนี้ แต่อายุตอนนี้มันแค่ 30 กว่าวัน 35 36 วันนี่แหละครับ แต่ผมต้องเก็บขายแล้วแหละ ปัญหาเดียวของผมเวลาผมทำผักก็คือผักไม่พอขาย มันเป็นทุกปีเลย แล้วก็เป็นอย่างนี้มาตลอด ขนาดผมมีลูกสวนด้วย แล้วของผมก็ปลูกเยอะด้วย ก็ไม่พอขายเหมือนเดิม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าปลูกผักยังไงให้มันเป็นพุ่ม เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหาทำไมปลูกไปแล้วคอยาว ลำต้นเหมือนปากกา โทษปุ๋ยโทษเมล็ดพันธุ์มั่วซั่วไปหมดเลย มันจริงหรือเปล่า อ่ะมาดูครับ ผมจะพามาดูว่ามันเป็นพุ่มแบบไหน แต่ต้นไม่ใหญ่นะ อ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะตัวนี้ชุดนี้ อายุประมาณ 35-36 วันนี่แหละ พอผมไล่อายุมามันเป็นอย่างนั้น ดูนะฮะ ก็ยังไม่ค่อยใหญ่ อย่างตัวฟินเลเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูรากหน่อย ไม่วัดค่าน้ำนะฮะ เติมปุ๋ยข้างนี้ อ้าว เจอแล้วฮะเนี่ย ผมก็ยังว่าเลยทำไมเนี่ย ต้นเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ตัวร้าย เอ้ย เบอร์เริ่มเลย เดี๋ยวปิดฝาก่อน อุ้ย ถ้าไม่เปิดดูรากนี่งานเข้าเลย คือตัวไซส์นี้เนี่ยเรียบร้อยฮะเนี่ย หายไปแล้วหลายต้นเลยเนี่ย ไม่ธรรมดาครับเนี่ย รุ่นนี้ ไม่ต้องถามครับ ทำยังไง ผมเลี้ยงปลาครับ อาหารปลาดีๆนี่แหละ ไม่ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วรากไม่สวยหรือเจอปัญหาเยอะแยะอะไรเนี่ย ผมมองอย่างเดียวเลยนะครับว่า น่าจะเป็นกระปุ๋ยที่เราใช้นี่แหละ แค่นั้นไม่มีอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตตรวจด้วยคุยไปด้วยแบบนี้แหละ เหตุผลที่เขาเป็นพุ่มหรือไม่เป็นพุ่มเนี่ย ปุ๋ยก็มีส่วนเมล็ดพันธุ์ก็มีส่วนแต่ที่สำคัญก็คือแดด อย่างช่วงที่ผ่านมาเวลาเราช่วงที่ผ่านมาตอนที่เราทำผักเนาะ ปัญหาก็คือจะเจอแบบ ราใบจุดตรงนี้ผมเป็นไหมผมเป็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยราใบจุด ยิ่งเด็ดยิ่งลามนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมปล่อยให้โดนแดดเลย คืออย่างนี้เขาตายนะฮะราใบจุดไม่ลามต่อนะฮะถ้าเป็นจุดแบบนี้แห้งๆเนี่ยอันนี้คือตายแล้ว คือช่วงนั้นอาจจะเจอฝนบ่อยมาก ก็เลยทำให้เป็นราใบจุดก็ไม่แปลกครับ เพราะสภาพอากาศแต่ละช่วงฤดูมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะ เดี๋ยวพาดูรากตัวนี้เป็นกรีนโอ๊คครับที่เพื่อนๆปลูกแล้วมันยืดเหลือเกิน ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 23 24 20 21 22 22 พฤศจิกาปี 66 ที่ผมต้องบอกวันที่เพราะว่าแต่ละช่วงของปีนั้นน่ะ ผักมันจะโตไม่โตต่างกันนะอย่างปีนี้เนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็จะเจอปัญหาผักไม่เป็นพุ่มไม่อะไรตัวที่ยากสุดคือนี่เลยไอ้กรีนโอ๊กเนี่ยแหละ นี่กรีนโอ๊กผมเรดโอ๊กจะอยู่อีกโรงนึงฝั่งข้างบ้านนู้นเลยโรงที่ผมชอบทำคลิป เป็นรุ่นเดียวกัน นี่ฮะ ต้นเป็นพุ่มหรือไม่เป็นพุ่มมันอยู่ตั้งแต่เราอนุบาลนั่นแหละอนุบาลเราเลี้ยงเข้ามาแล้วก็ตอนมาปลูกเนี่ย เจอแสงหรือไม่เจอแสง แค่นั้นเลยครับ ไม่ค่อยจะมีอะไรที่มากกว่านั้น หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์นั่นนะครับ ที่เราเจอกัน อันนี้ผมปลูกแล้วผมก็ไม่เคยเดินมาดูเลยนะครับเนี่ยโอ้ดู ใช้มาหลายปีครับ นี่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะมันหักจริงผมเสียดายเลยเนี่ยทิ้งไปแล้ว นี่ฮะปลูกตั้งแต่ปลูกไม่เคยมาดูเลยเพิ่งมาดูนี่แหละ นี่หลังรั่วแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะรากจะไม่สวย จะออกมาเหมือนผีปอบอะ แต่ถ้ารังไม่รั่วรากเขาจะนี่รังไม่รั่ว รากก็จะเป็นฟูเป็นเหมือนพู่กันเนี่ย นี่เห็นไหมแตกต่างกันเลยไหมครับ ก็เหมือนกับว่าเวลาปลูกเนี่ยเราเติมน้ำน้อยกับเติมน้ำเยอะ อันนี้คือรังรั่วเหมือนเราเติมน้ำน้อยเขาก็จะมาเหมือนผีกระสือเป็นคอเล็กๆแต่ถ้าเติมน้ำเยอะเนี่ยน้ำเต็มเนี่ยรากก็จะมาฟูสวยเหมือนเป็นพู่กัน ตัวนี้กับตัวนั้นคนละรุ่นกันนะครับ คนละรุ่นกันตัวนี้จะเล็กกว่าคนละรุ่นก็ไม่ต้องไปนี่อะไรมากคนละรุ่นเขาเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยรังรั่วเหมือนกัน คือถุงดำรั่ว เพราะผมใช้ถุงดำซ้ำผมก็ไม่ได้ดูผมปลูกแล้วก็เลยปล่อยเลยตามเลยก็เป็นแบบนี้ วันนี้ก็เลยพามาดูครับปลูกผักยังไงให้เป็นพุ่มมันไม่โตมันไม่สูง แต่ผักผมต้นไม่ใหญ่นะเพราะว่า อายุแค่30กว่าวันแต่ผมก็ต้องเก็บขายครับ เพราะว่าลูกค้าไม่มีผักแล้วผมก็ต้องเก็บรุ่นนี้ก็ต้องเก็บพรุ่งนี้น่าจะเก็บโซนนี้ด้วยเนี่ย เก็บตรงนี้น่าจะได้อีก2วันแค่นั้นก็ไปเอาของลูกสวนก่อน ตัวนี้เป็นกรีนคอรัล เนี่ยรุ่นนี้เก็บไปแล้ว ก็รุ่นเดียวกันนี่นะฮะมันไม่ได้โตหรอกช่วงนี้เพราะผมเก็บก่อนอายุเสมอเก็บก่อนอายุมาหลายเดือนแล้วฮะ ผมพามาดูรากหน่อย ก็เหมือนกันนั่นแหละครับของผม อันนี้ไม่ใช่ผักนะครับ ต้นหญ้าดูฮะไม่เคยมาดูจริงๆปลูกเสร็จก็เสร็จเลย ผมจะ ไม่ชอบแบบปลูกเสร็จแล้วไม่มาดูแม่หรอกผมจะปลูกทิ้งแบบนี้จริงๆดีนะเมื่อกี้เปิดเจอหนอนผมก็พยายามตรวจดูนะครับว่ามันเจอหนอนหรือเปล่า คือถ้าผักจะเป็นพุ่มอีกกว่านี้ได้ไหมได้ปล่อยไปอีกสักพักหนึ่งพออายุมากกว่านี้เขาก็จะเริ่มเป็นพุ่มดีกว่านี้แต่ตัวตอนนี้ ของผมที่สวนเนี่ยก็ต้องเก็บออกเพราะว่า ผมไม่มีผักให้ลูกค้าเนาะก็ต้องเก็บขายแล้วก็ เนี่ยอย่างที่เห็น สภาพอย่างนี้ อ่ะเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับ ช่วงนี้ผมผักโตไม่ทันก็เลยพาเพื่อนมาดูผักเล็กๆก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ดูเนาะ ปัญหาช่วงนี้ก็มีราสนิมที่เคยเจอก็เริ่มราสนิมนั่นฝรั่งแล้ว ก็คือราใบจุด ก็เริ่มหายไปแล้วครับเนื่องจากสภาพแวดล้อมช่วงนี้เขามีแดดไม่มีฝนส่วนเพื่อนๆคนใดที่ยังเจอฝนอยู่ก็เอาใจช่วยครับผมผ่านมาแล้วเพื่อนๆก็ต้องผ่านมันได้เหมือนกัน ไม่ได้ยากสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เดี๋ยวก่อนสำหรับเพื่อนคนใดทำผักอยู่แล้วสนใจปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่สังสวนใช้อยู่เนี่ย ก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปนั่นแหละไม่ซื้อก็ไม่ว่าไม่ได้ผมไม่ได้บังคับซื้อนะแต่คือมาดูผมทำเนี่ยผมก็จะอธิบายวิธีการทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแก้ไขตามผมทำไปแล้วเนี่ยตามผมพูดตามผมบอกแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลผมก็ว่า เปลี่ยนปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์ดู เดี๋ยวรู้เรื่องแค่นั้นนะฮะอย่าไป อย่าไปยึดติดเกินไปกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ปรับปรุงเปลี่ยนปรับใช้ได้ผลแน่นอนอ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผักตรงนี้แหว่งไปแล้วเก็บไปแล้วดูฮะเหลือแค่นี้เอง อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ